เย้สวัสดีทุกคนเลยเห็นโด ดักทุกคนเลยแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นละมีแต่ผู้คนงดงามกันเลยมีที่งดงามก็ชีวิตเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยวันนี้มาด้วยดักนะแล้วก็รักทุกคนมาก วันนี้อยากฝากของแพงๆเลยนะจำไว้ท่องประโยคนี้บ่อยๆเลยว่าฉันจะไม่อยู่ในการแข่งขันสำหรับ ชีวิตที่ดีขึ้นนี่เพราะหลายคนบอกว่าการมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยต้องไปต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นเพื่อต้องเป็นผู้ชนะต้องเป็นที่หนึ่งต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญกว่าใครใดๆ <laughs> ต้องเป็นอันดับแรกนี่ดึกมากเลยดูข้อนี้สวัสดีทุกคนเลยอ่ะ วันนี้ฝาก ของแพงนะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วย <laughs> จำไว้นะข้อนี้แพงมากการแข่งขันเนี่ยจะช่วยสามารถช่วยให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าเพิ่มความปรารถนา ในตัวของคุณ นึกออกไหมเพิ่มความปรารถนาแบบว่าอยากมีแรงปรารถนาขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะขัดขวางคุณในความเชื่อ ที่ว่าโลกใบนี้มันต้องแข่งขันแล้วคุณต้องสำเร็จ ในโลกใบนี้หรือจักรวาลนี้ที่มี รางวัลจำกัดโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวใครเย่ฟังแบบลึกๆอีกทีนึง เอาวันนี้ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายก่อนสวัสดีคนเลย ฝากแชร์ด้วยนะ <laughs> คุณครูดีใจมากเลยมีความสุขนะมีความสุข ที่อะไรรู้ไหมโอ้โหเวลาเราได้ตื่นรู้สว่างกระจ่างเนี่ยแยกแยะได้หมดเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เขาเรียกว่าเลือกฉลาดยิ่งขึ้นไปแล้วก็สนุกมากฟินมาก ฮู้ฮู้ ดักทุกคนอ้าวไหนใครเข้ามาแล้วฝากแชร์คุณครูหน่อยจากที่ดัก ดักฉันรักเธอ แต่รู้ว่าเธอดักฉันสวัสดีทุกคนเลยดุ๊ก <laughs> เอาฟังนะเอาข้อแรกเมื่อกี้ข้อแรกบอกเรื่องการแข่งขันเดี๋ยวจะมาขยี้อีกทีหนึ่ง ข้อที่สองอันนี้แจกแพงอีกหนึ่งข้อเห็นไหมคุณจะรู้ตัวเองดีนะว่าตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรในสเกลไหนนึกออกไหมใครอยากรู้ว่าอารมณ์มนุษย์เนี่ยมีสเกลไหนบ้างก็ไปฟัง27เครื่องมือในชีวิตกันเราเองนะคลาสนั้นเนี่ยใช้ได้ทั้งชีวิตใช้ได้ทั้งชาติเลย เพราะการได้รู้เนี่ยประเสริฐที่สุดเลยคุณรู้ไหมการได้รู้จักอารมณ์ตัวเองเนี่ยคือเหมือนได้รู้จักชีวิตตัวเองอย่างที่คุณครูบอกนะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ อารมณ์ไหนสเกลไหนโอเคไหมอะไรที่มันไม่ใช่หรือนอกเหนือจากนั้นเนี่ยที่มันไม่ใช่พื้นที่ที่ทำให้คุณตัวเบาสบายเนี่ย แสดงว่ามันไม่ได้มาจากแหล่งที่ถูกต้องนี่มันไม่ได้มาจากแหล่งของซอสโอเคไหมแต่มาจากแหล่งจากความเชื่ออื่นๆจาก ที่ผู้คนรับมาหรือใดก็ตาม นะคุณจะแยกแยะได้ โอเคไหมแล้วก็สามารถเลือกได้ไงแม้ละแต่คนที่ไม่รู้อะไรแบบนี้ก็ไม่สามารถเลือกได้เพราะเขาไม่รู้แม้กระทั่ง อารมณ์ของตัวเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยอารมณ์ของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าแยกของดีกับของไม่ดีได้ง่ายมากเลยโอเคไหมดู ของใช่กับของไม่ใช่นึกออกไหมแล้วควรจะยึดถือสิ่งใดก็นั่นแหละนะฝากถามดูว่าในนั้นเนี่ยเบาหรือหนักนะแล้วก็เป็นความรักหรือไม่โอเคไหม อ้าวใครเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะคุณครูอ้าวข้อแรกคุณครูบอกเลยว่าการแข่งขันเนี่ยนะมันสามารถช่วยคุณเขาเรียกว่ากระตุ้นความปรารถนาของคุณ แต่ที่สำคัญมันจะมีข้อเสียซะมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนคิดว่าโลกใบนี้มีจำกัดเนาะแล้วก็หรืออาจจะมีแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นหรือใดๆก็ตามนึกออกไหมเหมือนถ้าฉันไม่ได้ตำแหน่งนี้มันจะตุ๊ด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  ไหมแล้วก็กลายเป็นทำไมรู้ไหมเล่นในพื้นที่อิจฉาริษยาหรือความเกลียดชังหรือการต้องแข่งแย่งชิงดีแล้วมันไม่เคยสงบสุขฟังข้อนี้ให้ดี ข้อที่3ฟังไว้นะมนุษย์ทุกคนเนี่ยแสวงหาความสงบสุขเสมอ แต่มันไม่รู้ตัวมันอ้อดอมันอ้อดอ <laughs> อ้อดอแล้วก็จะได้รู้ว่าพื้นที่ อื่นๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ความสงบสุขเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ร้อนโอเคไหมเป็นพื้นที่ร้อน คุณครูจะบอกคุณให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมมุติถ้าเราอยู่ในพื้นที่ร้อนเนี่ยเราจะคิดอะไรไม่ออกเลย <laughs> เขาเรียกว่ามันจะหงุดหงิดไปหมดแล้วมันก็จะไม่ฟินเห็นไหมล่ะแล้วมันก็ไม่ได้ลื่นไหลด้วย แม้แต่เวลาเราอยู่ในพื้นที่เย็นเบาสบายเนี่ยโอ้โฟลว์ มีเวลาได้คิดมีเวลาได้ไต่ตองเชื่องช้า เห็นไหมเชื่องช้า <laughs> เชื่องช้าแต่ชัวร์ไง นึกออกปะ ไหนพื้นที่เย็นใครก็อยากอยู่ในพื้นที่เย็นเห็นไหมสวรรค์ยังพื้นที่เย็นแต่ลูกนะดกพื้นที่ร้อน <laughs> เข้าใจป่ะ เป็นเช่นนั้น ไหมแล้วก็อ่ะข้อแรกนะเห็นไหมก็คือความปรารถนาของคุณเนี่ยได้กระตุ้นความ ไม่ใช่การแข่งขันของคุณเนี่ยกระตุ้นความปรารถนาของคุณเห็นไหมแต่มันก็จะมีข้อเสียหรือผลเสียเลยก็คือถ้าเกิดว่ามันไปขัดขวางความเชื่อของคุณเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มัน unlimit unlimit universe เอ้ยในสิ่งที่มัน limit universe หมายความว่าอะไร คือคุณคิดว่าโลกใบนี้หรือจักรวาลนี้เนี่ย limit แต่จริงๆแล้วจักรวาลเนี่ย unlimit เห็นไหมจักรวาลเนี่ย unlimit เลยมีทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมเพราะนั้นจึงไม่ต้องมีการแข่งขันใดๆเพราะทุกคนฟังนะพิมพ์ประโยคนี้แพงๆแรงๆแล้วฝากแชร์ไปด้วยประโยคนี้ มันมีพอให้เหลือเฟือสำหรับทุกสิ่งและทุกคน เข้าใจเปล่ามีอยู่อย่างให้เหลือเฟือสำหรับทุกสิ่งและทุกคน นะแต่ทุกคนส่วนใหญ่ที่ไม่ตื่นรู้ศีลธรรมก็ไม่เรียกร้องสิ่งนั้นให้กับตัวเองเขาเรียกว่าไม่รับมรดกของตัวเองผ่านปัญญาเนี่ยแหละ นะคนที่ไม่สว่างกระจ่างก็ไม่ได้รับมรดก ที่มีไว้ให้สำหรับทุกคนอยู่แล้ว ทุกเข้าใจปะเนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มีพร้อมและมีเหลือเฟือให้สำหรับทุกสิ่งและทุกคนเข้าใจเปล่า แพงเดียวดาวเห็นไหมถ้าคุณเชื่อในความเขาเรียกว่าจำกัดเนี่ย ถ้าคุณเชื่อในความจำกัดเนี่ยก็เขาเรียกว่าขัดขวางตัวเองเนาะไม่ให้ได้รับสิ่งที่มัน มากกว่านั้นหรือเหลือเฟือกว่านั้นหรือ พื้นที่มั่งคั่งเหลือเฟือกว่านั้นโอเคไหมทุก ดาบทุกคนเลย หลายคนอาจจะฟังนะข้อนี้ข้อที่5ข้อที่4ข้อที่5ไม่รู้ หลายคนอาจจะบอกว่าเชื่อในความ shortage หรือการมีไม่พอ ยิ่งคุณเชื่อในความ shortage มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดขึ้นในโลกของคุณมากเท่านั้นและนี่คือการสร้างของตัวคุณเองในโลกของคุณเองเห็นไหมใครที่เชื่อในการมีจำกัดนะหรือว่าความ shortage เห็นไหมการมีอยู่แค่นั้น ก็จะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณสร้างขึ้นด้วยได้ ขึ้นด้วยตัวเอง โอเคไหม ก็อยากให้ทุกคนเขาเรียกข้อนี้คุณครูจะสรุปของแพงให้เลย ใครได้ดูไลฟ์นี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะแล้วก็นี่ก็คือศีลธรรมที่ทุกคนบนโลกใบนี้ก็ไม่มีทางหนีได้นะต่อให้คุณจะ ถ่อไปและยืนยันว่าการแข่งขันคือสิ่งดีแต่คุณรู้ไหมว่ามันไม่เคยมีความสงบใจอยู่ในนั้น โอเคไหมมันไม่เคยมีความสงบใจอยู่ในนั้นเพราะว่ามันจะมีที่มากกว่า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 และมากกว่าอยู่เสมอ ไหมและหลายคนก็อาจจะอยู่ในพื้นที่นี้เนาะทั้งปีทั้งชาติเลยบางทีก็เขาเรียกว่าการอยู่ในตำแหน่งเนี่ยยากว่ายากแล้ว การรักษาตำแหน่งเนี่ยยิ่งยากกว่ามาเหมือนแม่งใช้ชีวิตกลัวอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครจะมาเข้ามาชิงในชีวิตวะ <laughs> เข้าใจไหมเนี่ยลูกโธ่ลูกมันอยู่ในความกลัวไม่สนุกหรอกลูกเข้าใจเปล่าไปเล่นในพื้นที่มั่งคั่งเหลือเฟือและจงรู้ไว้ว่าทุกคนเนี่ยก็คือที่หนึ่งเสมอนะแล้วก็ทุกคนก็คือเป็นผู้ชนะนะลูก จริงๆแล้วเห็นไหมโลกใบนี้เนี่ยก็มีเกมมาให้เล่นอะไรแบบนี้แหละและนี่ก็คือของมายาไงของมายาอย่างทุกคนได้รู้ไว้แม้เพราะสุดท้ายแล้วฟังนะ หรือต่อให้เป็นการเมืองก็ตามนะ เพราะสุดท้ายแล้วทำไมลูกทุกคนต้องปกครองตัวเอง เข้าใจเปล่าทุกคนต้องปกครองตัวเอง นะ เหมือนกับว่าอ่ะคุณเกิดมาคุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยปกครองดูแลคุณใดๆก็ตามแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งการกระทำของคุณพ่อคุณแม่เนาะก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง โอเคไหมใครอยากฟังลึกๆก็ไปฟังใน Love Series เอาเองนะลูกนะวันนี้คุณครูว่าเพิ่งสอนในคลาสสมาธิจูนซอสก็สนุกมากเลยมีเสริมอีกตั้งโอ้โห3 day รัวๆเลยนะแล้วก็เด็กๆก็คือแจกแพงมากแล้วก็พูดกันลึกมากในสมาธิจูนซอส แล้วก็คลาสนี้เนาะก็ไม่เหมือนไม่มีที่ไหนบนโลกสอนนะต้องบอกอย่างนี้นะคลาสสมาธิจูนซอสนะใครได้มาสมาธิจูนซอสจริงๆก็ไปไพศาลนะเพราะว่าไม่ได้จูนอย่างอื่นเลยนอกจากจูนซอสโอเคไหมอย่างอื่นอาจจะเป็นเรื่องการจูนสมาธิใดๆก็ตามแต่ไม่ใช่สมาธิจูนซอสคุณครูก็บอกคุณตรงๆว่าตรงนี้เนี่ยไพศาลมากนะก็ไปปักธงได้ฟังไปฟังด้วยตัวเองนะที่รักทุกคนแล้วก็ วันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็ดีใจมากแล้วก็ที่ได้ทำสิ่งนี้ในคลิปนี้เวลานี้ช่วงเวลานี้แล้วก็ทุกคนได้มาได้ยินสารนี้ก็ไม่ใช่ความบังเอิญนะโอเคไหม ที่รักทุกคน ไหนพิมพ์ประโยคนี้หน่อยสิโลกใบนี้เนี่ยมั่งคั่งเหลือเฟือ แล้วทุกคนก็ต่างเป็นที่หนึ่งและเป็นที่รัก โอเคไหม ดักทุกคนเลย <laughs> จุ๊บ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  ควินคุณครูควินไม่ไหว สวัสดีจ้าเจ้าเพชรดีไงดู ใครมีคำถามอะไรไหมใครมีคำถามพิมพ์คำถามให้คุณครูเลยพิมพ์คำถามให้คุณครูเลยแล้วเดี๋ยวใครอยากจะเข้ากลุ่มนะสอนศีลธรรมสอนฟรี ศีลธรรมสอนฟรีนะเดี๋ยวก็คืออาจจะไม่ได้ไลฟ์ในหน้าเพจแล้วก็จะไปไลฟ์ในกลุ่มโอเคไหมลูกในกลุ่มลับเลยกลุ่มลับนะเฉพาะนักเรียนที่ติดตามไลฟ์เท่านั้นโอเคไหมลูก ฟรีเลยสอนฟรีสอนฟรีในกลุ่มดับนะ ฮู้ฮู้ <laughs> ใช่ได้ลูกโลกใบนี้มั่งคั่งเหลือเฟืออ้าวดาร์กดาร์กดาร์กไปแล้วนะมีคำถามอะไรไหม ถ้าไม่มีคำถามอวยพรเพื่อนๆเลยอวยพรเพื่อนๆกันเลยตอนนี้นะใครเข้ามาก็สมหน้าได้ยินคำอวยพรนะ โอเคไหมและทุกคนเนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนก็สามารถอวยพรได้เลยโดยไม่ต้องรอใดๆโอเคไหมลูก คุณครูว่าดีใจมากแล้วก็ขอบคุณที่มีทุกคนบนโลกใบนี้แล้วก็ได้คุณครูมีโอกาสได้เจอทุกคนผ่านรูปกายนี้แล้วก็ได้มองเห็นทุกคนได้อ่านชื่อทุกคนแล้วก็ได้พูดคุยกันในพื้นที่ตรงนี้นะแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนได้ส่งข้อความบอกรักกันเต็มเลยคุณครูก็ดีใจมากคุณครูเป็นเกียรติในชีวิตมากที่คุณครูก็ได้รับของขวัญชิ้นนั้นด้วยก็ขอบคุณทุกคนเหลือเกิน คุณครูต้องโชคดีขนาดไหนเนาะได้เกิดมาเจอทุกคนนะ สวัสดีจ้าเจ้าวรัตน์สวัสดีดู จุ๊บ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  <laughs> อะดักมา อวยพรเพื่อนเพื่อนดัง อะไรส่งกล้องมาจะขยี้กับคุณครูหรอมีอะไรมีใครอยากจะคุยกับคุณครูปะล่ะ <laughs> นะอวยพรเพื่อนๆเลยใครอวยพรคนนั้นก็มีเหลือเฟือนะจึงสามารถอวยพรทุกคนได้นะคุณครูจะบอกคุณให้ว่าทุกคนไม่ต้องรอพร้อมโอเคมาดูเพราะทุกคนเนี่ยพร้อมอยู่แล้วแล้วทุกคนก็ ยิ่งใหญ่ไพศาลอยู่แล้ว คุณครูควีนมากมีความสุขมากเลย ขอบคุณชีวิตตัวเองเสมอทุกที่มาในเส้นทางนี้ ได้รู้ศีลธรรมที่ลึกขนาดนี้ แล้วก็ได้อยู่ในพื้นที่นี้เลย สวยงามมาก อิ่มเอมมาก ดีชุกมาก แล้วก็อวยพรให้ทุกคนได้รับแบบนี้แบบนี้เช่นเดียวกันแล้วก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวินาทีให้ทุกคนมั่งคั่งเหลือเฟือสุขกายสบายใจตลอดไปค่ะไอ้ปรบมือ สุดยอดจริงๆเลยเอาใครมาดูข้างใครมาดูย้อนหลังทีหลังก็พิมพ์มาเลยรัวๆด้วยนะพิมพ์มาเลยแล้วก็ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาด้วยดักเนี่ยจงเป็นของขวัญให้กับทุกคนโอเคไหมเป็นของขวัญให้กับตัวเองและเมื่อนั้นก็ได้เป็นของขวัญได้กับทุกคนอย่างแท้จริงโอเคไหมลูก จงเป็นของขวัญให้กับตัวเองและเมื่อนั้นก็จะได้เป็นของขวัญให้กับทุกๆคนอย่างแท้จริงนะลูกให้ของขวัญกับตัวเองรักตัวเองให้มากพอนะ ไปแล้วจ้าดักทุกคนเลยจุ๊บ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  ดักฉันดักเธอ <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวสอนเดี๋ยวคุณครูไปสอน Love Theory ก่อนฮะภาค 3นะแล้วก็ เดี๋ยวสมาธิจูนซอนจะสอนเพิ่มด้วย ขอบคุณที่ให้เส้นทางมั่งคั่งเหลือเหลือครับผมดีใจด้วยนะคุณครูก็ขอบคุณทุกคนเช่นเดียวกันที่รักตัวเองมาให้ตัวเองเนี่ยพาตัวเองไปเจริญรุ่งเรืองนะไปอยู่ในพื้นที่มั่งคั่งเหลือเฟือเพราะคุณครูนะเห็นในศักยภาพของทุกคนทุกคนเนี่ย มั่งคั่งเหลือเฟือและร่ำรวย โดยเนื้อแท้อยู่แล้วแต่ทุกคนอย่ากดตัวเองด้วยความเชื่อที่ไม่ใช่นะลูกนะไปรับความเชื่อที่ใช่ที่ฟินที่เบาสบายนะหลายๆคนเนี่ยก็เพิ่งส่งรีวิวกันมาเลยนะในคลาสสัมผัสไมดัสนะลงไปแค่บทแรกเองแล้วบทแรกวันนี้ให้โปรสัมผัสไมดัสนะบทย่อย วันนี้วันสุดท้ายนะ 1,499 ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะโอเคไหมปกติก็ 2,222 นะวันนี้ให้โปรสุดท้าย 1,499 ภายในเที่ยงคืนวันนี้สัมผัสไมดัสก็ไปทยอยเก็บบทย่อยกันเอาเองเห็นไหมล่าสุดก็คือเด็กๆเก็บบทย่อยคุณครูจะบอกคุณให้ว่ารีวิวมันเยอะมากแล้วลงไม่ทันลูกลงไม่ทันจริงๆเดี๋ยวมันจะลงแล้วมันจะดูเยอะไปด้วยนะเพราะมันเยอะเหลือเกิน <laughs> ที่เขาเรียกว่าเสกเงินมาเลยนะเสกเงินด้วยความมหัศจรรย์มาเลยเพราะอะไรเงินมาจากปัญญาที่เพียวเห็นไหมเมื่อคุณตัดสินใจจะรับปัญญาที่เพียวแล้วเนี่ยแค่ฟังซ้ำเงินก็เข้ารัวๆแล้วเห็นไหมหลายคนลงไปแค่หลักพันเห็นไหม 1,449 1,499 เงินเข้ามา 15,000คุณครูก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ว่ามันกี่เท่าอะนะลูกนะเพราะนั้นก็เปิดรับให้ตัวเองไปรับปัญญาที่ใช่ที่เพียวและบริสุทธิ์นะแล้วคุณจะรู้เลยว่าการได้รู้เนี่ยประเสริฐที่สุดการเกิดปัญญาที่เพียวที่ใช่และบริสุทธิ์เนี่ยประเสริฐที่สุดแถมทำงานเหนื่อยน้อยลงแล้วก็ฟินมากแล้วก็ มีความสุขมากแล้วก็เรียกว่า well being แล้วไม่ต้องไปแข่งขันใดๆกับใครเลยเห็นไหมทำอาชีพเดิมเนาะแต่รวยขึ้น โอเคไหมอ้าวไปฟังกันดูนะในคลาส สัมผัสไมดาสค่ะนั้นก็ตำนานมากแล้วก็มีคนส่งข้อความมาเสมอเลยว่าเงินเข้ารัวๆแล้วก็ชีวิตดีขึ้นมากแล้วไม่ใช่แค่เงินเข้าธรรมดาเห็นไหม ได้ทุกอย่างจริงๆนะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บก็หายไอ้ที่นอนไม่หลับก็นอนหลับมันเกี่ยวอะไรกับสัมผัสไมดาสเนี่ยก็ไปฟังกันเอาเองนะ <laughs> เพราะปัญญาเนี่ยได้ทุกอย่างจริงนะลูกนะ เจ้านาบีสวัสดีลูกจุ๊บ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 ดักทุกคนเลยนะเจอกันอีกนะลูกนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ